โอ้โห พอลงจากรถมาทุกคน เท่านั้นแหละรู้เรื่องเลย แดดตอนเที่ยงที่เขาใหญ่แรงไม่แพ้ใคร แต่ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือครีมกันแดดจาก Coconut Garden นะคะทุกคน เป็นครีมกันแดดกุหลาบออร์แกนิกค่ะที่เมเปิลต้องพกมาเพราะว่าเราต้องทำงานกลางแจ้งเนาะ ตรงนี้เขาสามารถทาทับเครื่องสำอางได้นะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวมันเยิ้ม เป็นแบรนด์คนไทยที่เมเปิลเนี่ยรู้สึกว่าต้องการอยากจะสนับสนุนนะคะ ที่สำคัญเลยเหมือนกับเราแบบว่าได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการรักโลกนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้แดดแรงมากคิดดู อนาคตอีกสิบปีลูกหลานเราจะอยู่กันยังไงโลกร้อนขึ้นทุกวันนะคะ กล่องของเขาก็เลยดีไซน์มาเป็นกล่องคราฟแบบนี้ ช่วยลดปัญหาเรื่องโลกร้อนค่ะ เวลาที่เมเปิลไปเที่ยวทะเลนะ เมเปิลเป็นคนชอบดำน้ำดูปะการังใช่ไหมครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนช่วยนะคะ ดูแลปะการัง ไม่ทำร้ายปะการังด้วยค่ะ วันนี้มีคิวถ่ายงานค่ะ ที่เขาใหญ่แล้วก็หลายชุดมากๆ แดดต้องเปรี้ยงแน่ๆ และนี่ก็คือกันแดดที่เมเปิลเลือกใช้นะคะ เป็นแบรนด์จาก Coconut Garden Organic Rose Water เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นะคะ เป็นกันแดดแบบออร์แกนิกนั่นเองทุกคนก็คือไม่ทำร้ายผิว ตัวนี้เนี่ย paraben free แอลกอฮอล์ฟรี ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะทุกคน คือชอบมากเพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าที่ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นไม่มันเยอะไม่เป็นคราบในระหว่างวันนะคะ กันแดด Coconut Garden ตัวนี้นะคะออร์แกนิกสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่กล่องด้วยอยู่ที่หลอดด้วยค่ะเมเปิลทามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเมเปิลจะไปแต่งหน้าละ ไปแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปออกกองกันนะคะ เสร็จงานที่เขาใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ขับรถกลับมาถึงกรุงเทพแล้วไม่ได้ล้างหน้าใหม่นะหน้ายังเด้งอยู่ ไม่มันเยิ้มด้วยนะคะ ทุกคนใครสนใจค่ะ เข้าไปช้อปปิ้งได้ที่ Facebook Page Coconut Garden นะคะ หรือจะ add ไลน์ไปก็ได้ at Coconut Garden คลิปนี้เมเปิลไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ